โอเคครับผมถ้าเราดูจาก draft เกมนี้เนี่ยฮีโร่ที่ผมจะแนะนำเลยนะก็จะเป็นฉีเอ้ยไม่ใช่ก็จะเป็นโอเมนนะครับโอเมนเนี่ยมันสามารถ เล่นกับ Murad ได้แล้วก็เล่นกับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ผมเนี่ยจะเล่นฉี่เนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะอยากดูฉี่นะครับเราก็จะเล่นฉี่เจอกับ Murad ละกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฉี่เนี่ยมันชนะ Murad นะแต่เกมนี้ฉี่
Are faster than lightning.
ก็แอบเล่นยากนะครับสาเหตุที่มันเล่นยากเนี่ยเพราะว่ามันมีลูเมียหรือว่าเอลสูนะที่คอยเอาไว้ trap นะครับแล้วก็จุดเด่นของฉี่เนี่ยก็คือการดักเนาะ เกมนี้ก็อาจจะดักยากนิดนึงนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเดินเกมของฉี่เจอกับ Murad นะในตำแหน่ง offlane นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ป้าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะว่าผมจะมีวิธีการเดินเกมยังไงนะครับสำหรับฉี่เนี่ยเราจะเป็น skill 2ก่อนเนาะ แล้วก็ชิ้นแรกเนี่ย ออกมาเป็นอะไรดี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จริงๆออกเป็นดาบ300ก็ได้นะ เอาง่ายๆดีกว่าเอารองเท้าแล้วกันนะครับง่ายดีนะ
Family first.
มาดูมุมนี้ก่อนนะครับเราจะพยายามเคลียร์ creep ก่อน Murad นะเราจะพยายามเอาเลเวล2ก่อนนะครับมาตรงนี้เลย นี่แล้วก็อย่างนี้ไป ไม่รับเขา trade เราไม่เป็นไรนะเรามี skill ดูดเลือดนะ ไม่ใช่ skill นะเป็น passive นะ passive ดูดเลือดนะ ดิ เนี่ย
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ตรงกลางเหมือน ไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้เราเห็น Murad อยู่นะรอ stack เขาหมดครับ โอเคเราก็มาตรงนี้ต่อ สวยเพื่อนเราได้ first blood
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Sometimes a fight beats an argument.
โอเค1 นาที 12นะครับ เขา flick ไป1 นาที 12เขาก็จะมี flick อีกประมาณเท่าไหร่วะ1 2 3 3 นาที 12นะครับ เขาอาจจะอยากลาดเรานะเราก็รอเขาก่อนแล้วกัน เกมนี้ป่าเขาน่าจะจบบนนะครับ
I must carry on
นี้ห้าว จัดเลยพี่ชาย
my ancestors' legacy.
ผมจะอยากเก็บเลือดไปเลยนะ ป่าเขาจบบนเราต้องระวังนะครับป่าเขาจบละเพิ่งจบเมื่อกี้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย Abyssal Dragon ยังไม่เกิด ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ช่วยด้วย
คือป่าเขาจบบนนะครับเราจะ save เลยนะแต่จริงๆผมควรไปเติมดิ ลืมครับโทษที จริงๆควรไปเติมนะครับเคลียร์แล้วเติมเลยเพราะว่ามังกรเกิดแล้วนะ
Sometimes life is difficult.
ถ้าเราคิดว่าเพื่อนเราได้มังกรนะครับเราก็ต้องไปดู buff ฟ้าให้เพื่อนนะ โอเคเราพยายามดึง buff ฟ้าให้เพื่อนเลยนะครับจะได้ไม่โดนเวทนะ ตรงกลางเหมือนจะมีไฟไหม
An enemy has been defeated.
โอเคน่าจะได้แล้ว นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นฉี่นะเจอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ulti นะแม่งดักยากครับ
โจมตี
Sometimes a fight beats an argument.
เดี๋ยวเราดักได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่มีใครดักเหรอ
Enemy has been defeated.
โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะมานาก็ไม่มีเลือดก็ไม่มีแล้วผมกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงๆเกมนี้ผมสามารถออกโบเคนได้นะทุกคน
I don't care for fame,
แต่ผมว่าไม่ จำเป็นว่ะเพราะว่า
but right now I need it to feed my family.
ผมคิดว่าออกของ damage ยังไง burst Murad ก็แตกอยู่ละ <coughs> ออก spear มาแล้วกันนะครับเล่น play safe เนาะ
ถอย
ผมไม่กลัวนะ มาดิ เนี่ยผมรำคาญลูมี่อ่ะอย่างนี้แหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือให้เขาเก็บ stack มานะถ้าเขาปาดแล้วก็
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล่นเลยนะ
I must carry on.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
My
นี่นะครับมันครับนี่ไงสาเหตุที่มันชนะ Murad นะคือ ส่วนมากแล้วนะ Murad เขาก็จะเก็บ stack ปาดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็รอเลยนะ ถ้าเป็นดึงเชิงให้ใกล้สิ่งกีดขวางหน่อยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี้อยู่ไหนอะดิประเด็นคือแบบตัวอะไรวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันเดอร์นะครับ ผมลืม timing วันเดอร์แล้วเนี่ยบน
Family first.
วันเดอร์เนี่ยผมน่าจะสู้ไม่ได้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฉียพ่อมาอีกแล้ว ถ้าไม่มีเลือดเราก็มาดูดของป้านะครับดูดเลือดป้าอะไรอย่างนี้ นะตัวเราเนี่ย สำคัญเลยคือมานา เหมือนเดิมครับถ้าเขาไม่เข็ดเขาก็จะโดนเหมือนเดิมนะ เขาอาจจะคิดว่าเราฟุกนะครับเมื่อกี้ โอเคไม่กล้าแล้วนะ
Sometimes a fight
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
beats an argument.
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีถอย
เขาจะกล้าปาดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เลยนะผมไม่ได้กลัว Murad นะโอ้ยพ่อหนุ่ม
ถูกโจมตี
นี่โดนไปนะโดนไปนะ คือพ่อหนุ่มคือไม่ใช่นะไอ้ลูเมียมันชอบมาตัดเลือดผมเล่นน่ะ โอเคตอนนี้ถ้าไม่มีวันเดอร์เนี่ยเราน่าจะได้บนนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย 1 ล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ลูเมียมันชอบมาตัดเล่นผมตัดเลือดผมเล่นเว้ยแม่ง Murad อะผมไม่ค่อยกลัวเลย
I don't
มันทันเปล่าวะ
I need it to feed my
โอ้มุดไม่ทันว่ะ
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยจริงน่าจะมุดทันอยู่ ไปแล้ว มุมนี้เขาเห็นนะ ต้องเป็น มุมนี้นะเขาถึงจะไม่
I must carry on
เห็นแต่วันเดอร์มา
my ancestors' legacy.
ออกดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มุลาด เขาน่าจะมาเติมกลางไหม เผื่อเขาตีคลิปตัวเล็กว่ะแต่ยากเฮ้ยตีจริงตีจริง
Strike from the core!
เชียแม่งตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเดินอ้อมมาทางนี้นะ แต่แม่งเขาหิวคลิปนะครับ
Can you handle this?
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ คือตรงนี้เราต้องไปล่างแล้วครับทุกคน
ก่อน
เฮ้ยวับไม่เฮ้ยปุ่มป้อมป้อมอ้าวป้อมมันแตกเหรอ เฮ้ยผมกดป้อมตั้งหลายที
ขอโจมตี
ป้อมมันแตกนะเฮ้ยเฮียกูว่าทำไมแม่งกดวาร์ปไม่ไปเอ้ยเอลสู่ซูมเอลสู่ทีมันนี่
โจมตี
แล้วก็หาเล่นบวกเลยครับ เขาน่าจะฟิกนี่
Family first.
โอ้โหกูก็ฟิก คือมันใหญ่ไปแล้วกันนะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เพื่อนเราน่าจะได้ป้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับกลางต่อเลยนะครับ
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
บนแตกวะเนี่ยบน
Life is difficult.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะไม่เหลือว่ะทุกคน Murad เขาน่าจะมาตีคลิปเล็กต่อนะผมว่า
Your tower has been destroyed.
คือ เขาจะต้องมาตีดีมาตีดีนี่คือคำสั่งเฮ้ยตัวเล่นโอ้ยเนี่ยเห็นไหมทุกคน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พอผมดักผมก็เจอลูเมียอย่างนี้แหละเห็นปะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ผมดักผมก็เจอลูเมี ยอย่างนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงๆเราสามารถเคลียร์ได้อีกเว็บหนึ่งนะ ไม่มานากูจะพอใช้ปะเนี่ยโอ้ไม่ทัน
Shut down. An enemy has been defeated.
โอเคเมื่อไปกลางแล้วผมเคลียร์บนแล้วก็รีบไปรีแล้วก็
I must carry on
พอครับไปรีเลยแล้วกันเรามานาเราหมดแล้วอะ
my ancestors' legacy.
ชิ้นต่อไปเนี่ยออกเป็นโอมิอาร์มเลยนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
จริงๆหรือใครอยากออกดาบแดงก็ได้นะ
An enemy has been defeated.
ได้หมดเลยนะครับดาบแดงหรือว่าโอมิอาร์มนะ
Sometimes a fight beats an argument.
Your team has destroyed a tower.
โอมิอาร์มหรือดาบแดงดีผมลังเลครับก่อน นะออกดาบแดงเลยแล้วกันนะครับจะได้ burst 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 แล้วก็แตกไปเลย ตอนนี้ผมจะเริ่มทำ wave แล้วนะ เพราะว่า
Sometimes
ป้อมมันแตกหมดแล้วนะ ครับ
life is difficult.
วันเดอร์น่าจะมารับล่างนะ แต่ผมไม่รู้ว่า combo ตายหรือเปล่าน่าจะแตกอยู่นะ ถ้า carry มาก็อาจจะ แตก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลย นี่ไง
Onslaught.
นี่ก็คือ โดนไปนะครับอสู ตีป้อมก่อนเนี่ยเกือบไปแล้วตีป้อมก่อนโฟกัสป้อมก่อนครับโฟกัส
Your team has destroyed a tower.
อย่าไปล่างสิแน่จริงอ่ะ คือเราโฟกัส mage นะเราโฟกัส mage นะ นี่คือเราโฟกัสตรงบางก่อนนะครับ
You
เชื่อไหวเปล่าวะทุกคน ผมว่าไหวว่ะมาดิ มาดิตันให้กู โอ้ยมันตันโดนปะวะเมื่อกี้
Ally has been defeated.
เสียดายว่าช็อตนี้เกือบสวยแล้วนะมาครับผมแล้วเราก็เกิดแล้วนะตอนนี้เนี่ย
Changhoren Ewing.
An ally has been defeated.
สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับผมคือเราเล่นได้แหละแต่เพื่อนเรามันเดินเกมกันไม่ได้แบบจวบจ้าบอะครับทุกคน คือเนี่ยถ้าเราเจอกับคนที่ไม่ค่อยทำ wave อะไรเราก็ต้องวิ่งไปทำ wave อะ
Slayer ให้ที
จริงๆเนี่ยผมจึงอยากไปเล่นก่อนนะแต่ป้อมกูจะแตกอะดิเพื่อน
โจมตี
ไปละ คือไม่อยากให้ป้อมแตกนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
กลัวจะ สวย แปลงร่างแปลงร่างสิกูโอเคไม่เป็นไรครับเราคุ้มแล้วช็อตนี้มาเติมสวยอยู่นะ ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ Murad เห็นเรา ไม่ต้องกลับจ้า มาดิครับกูต่อยมึงอ่ะต่อยมึงอ่ะ โอเคเราจะไม่ให้มันกลับนะ มาดิ คือการที่มันกลับช้าอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะมันก็จะทำให้คนแบบแทงไม่มีอ่ะ
Team has destroyed a tower.
โอ้เนี่ยไอ้เหี้ยลูเมียมาอีกแล้วทุกคน
An ally has been defeated.
ก็ Murad เข้าหลังยังไง
Ultimate!
คือ Murad อาจจะ ลองปาดครับเราก็ลองดูว่ามันปาดไหม
Your team has destroyed a tower.
นี่ไงล่ะ
You have defeated an enemy.
ไปแล้วจู้เชี่ยเกือบแตก จังหวะนี้เราก็หาเลือดก่อนนะครับเราไม่ไปเล่นแล้วนะ
Onslaught.
อุ้ยปล่อยไม่ทันว่ะเฉย คือผมจะเล่น damage เลยนะครับจริงๆก็ของกันก็ดีนะแต่แบบ ผมว่าผมเล่นได้นะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยโอมิอาร์มเนาะ โอมิอาร์มหรือว่าอะไรดีวะ เฉยลังเลว่ะทุกคน
I must carry on
คือผมอยากออกโอมิอาร์มก็อยากออกแต่แบบ
our ancestors' legacy.
กลัวพลาดด้วยคือถ้าเข้าพลาดแล้วก็มีโอกาสตาย แต่ใครกลัวล่ะครับ เกมนี้เราเล่นได้อะ ไปฮิโรเมีย
An ally has been defeated.
เห็นไหมทีมเรามันไปตายอีกแล้วครับทุกคน เราจะไฟมั่วๆกับทีมไม่ได้นะครับ
Family first.
คือผมจะทำ wave ก่อน fight นะครับเพราะว่ากลัวแพ้ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวแม่ง fight แพ้มาซวย ตามมังกรเพื่อน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไอ้มังกรไปไหน มาดึงมังกรมาแบบนักแข่งจริงๆไม่จำเป็นนะ เพราะว่าแม่งฝั่งโน้นไม่มาเลย เดี๋ยวผมค่อยออกกอดสะท้อนชิ้นสุดท้ายไม่เอาเดี๋ยว ออกก่อเกิดแล้วกัน
รวมตัว
มาออกก่อเกิดแล้วกันนะครับทุกคนชิ้นสุดท้าย แล้วโซนน่าจะอยู่ประมาณกลางหรือเปล่า
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
Sometimes a fight
เนี่ยเว็บบนมันไม่มีคนทำมาครับเห็นไหมผมแม่งอยู่บน
beats an argument.
ผมก็ทำเว็บบนผมอยู่ล่างผมก็ทำเว็บล่าง
รวมตัว
เอาไปเพื่อน เดี๋ยวรู้มี ulti แล้วกู เคลียร์เลนดีกว่าเสียเวลา
Family.
An enemy has been defeated.
รู้มี ulti แล้วเพื่อน fight บนตีมี่ชูบโอเคเดี๋ยวเรารีบไปเติมเพื่อนเลยนะเพราะว่า fight นี้ยาวแน่นอน
โจมตี
ไปหารอเล่นกับตัวหลังครับ
รวมตัว
Ultimate.
ไอปลาหมึกย่างปลาหมึกโดนย่างจ้า
Double kill.
โอเคน่าจะจบแล้วนะครับทุกคน
รวมตัว
มานี่เพื่อนมานี่เพื่อนคลิปบนจ้า พยายามบังไว้อย่าให้มันดึงคลิป
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อมโจมตีป้อมศัตรูเลย
เออไม่มีใครเห็นจู
Your team has destroyed
รอคนก่อนเว้ยกูหิว จบเลยล้านจบเลยล้าน จบเลย โอเคครับผมทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการชนเลนกับ Murad นะง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับผมวิธีเล่นกับ Murad เนี่ย เราพยายามรอมัน ulti แล้วก็ skill 1แล้วก็ผลักแล้วก็2แล้วก็ ulti นะครับมันก็จะแตกนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะผมจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยอย่าลืมนะครับสำหรับเกมนี้สกอร์ก็913นะครับผมแล้วก็ไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจริงๆ OP Arm เนี่ยถ้าใครอยากเล่น Play Safe นะเราสามารถออกเป็นเกาะสะท้อนได้นะครับหรือว่าถ้าเวทเยอะ เราก็อาจจะต้องเป็นพวกการเวทนะ เกมนี้ damage ทำไป 20 นะครับผม teamfight 12 นะ